สมาร์ทโฟนจาก Sense ช่วยให้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ในการเก็บข้อมูล ที่แต่เดิมต้องใช้เวลารวบรวมถึง 2 ปี พืชรุกรานเช่น Spanish Broom และ Harding Grass จะเหลือน้อยหากมีพืชชนิดอื่น ๆ มาเป็นคู่แข่ง นักศึกษาปริญญาเอกสซังเรดี้ได้เริ่มเข้าร่วมในโครงการเก็บข้อมูลด้วยโทรศัพท์เมื่อปีที่แล้ว
เมื่อถ่ายรูปโทรศัพท์จะโชว์ให้เห็นว่าคุณอยู่ตรงไหน แล้วคุณก็สามารถไปดูว่ามีดอกไม้อะไรบ้างในบริเวณนั้นได้จากแผนที่เลยล่ะครับ
พวกเขาได้ร่วมมือกับนักศึกษาที่สถาบันสิ่งแวดล้อมของ UCLA เพื่อทำการสำรวจต่างๆ เช่นการสำรวจดอกไม้บาน เพื่ออัพโหลดและสร้างแผนที่ของดอกไม้ที่บานในแคมปัส
เหมือนเช่นการตรวจดูพืชรุกรานในอุทยานเราต้องการสำรวจดูว่ามีพืชอะไรบ้างอยู่บริเวณรอบๆมหาวิทยาลัยเราจึงให้นักศึกษาแยกย้ายไปถ่ายรูปดอกไม้ที่ออกดอกบานสะพรั่งอยู่รอบๆ UCLA เนี่ยแหละครับ โดยใช้แอปพลิเคชันบนมือถืออย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเพื่อให้นักศึกษาได้ใช้ถ่ายรูปดอกไม้เหล่านี้นะครับซึ่งขึ้นอยู่รอบๆมหาวิทยาลัยของเราล่ะครับ
นักศึกษาส่งรูปมากถึง 4,000 รูปในเวลาเพียง 2 สัปดาห์ แคมเปญนี้ไม่เพียงเป็นการทดสอบเทคโนโลยีก่อนที่จะนำไปใช้กับอุทยานแห่งชาติเท่านั้น แต่ยังทำให้นักศึกษาหลายคนหันมาสนใจในเรื่องดอกไม้ต่างๆ ที่บานสะพรั่งอยู่ใน UCLA